สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะคลิปนี้แอนก็จะมาต่อ Takara-kun กับ Amagi-kun EP 6 ถึง EP 8 ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะจากความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากที่ทั้งสองคนได้ไปเที่ยวด้วยกันและใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุขนั้นวันต่อมาก็มีสาวสวยมาหาทาคาระถึงที่ห้องเรียนแต่ทาคาระก็ไม่ได้สนใจและขอร้องให้เธอกลับไปก่อนเมื่อเธอคนนั้นกลับไปแล้วเพื่อนๆของทาคาระก็รีบเข้ามาถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าเขารู้จักกับประธานนักเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่กันทาคาระก็เลยบอกกับเพื่อนๆของเขาว่าวันก่อนเขาให้เธอยืมร่มไปก็เลยทำให้พวกเขาทั้งสองคนได้รู้จักกันเพื่อนๆของเขาจึงสงสัยว่าทำไมทาคาระไม่ชอบเธอทั้งๆที่เธอสวยขนาดนี้แต่ทาคาระก็ได้บอกกับเพื่อนๆของเขาไปว่าเขามีคนที่ชอบอยู่แล้วและตอนนี้พวกเขาก็คบกันแล้วด้วยอามากิที่แอบฟังอยู่ก็ตกใจมากเพราะไม่เคยเห็นทาคาระในมุมคลั่งรักแบบนี้มาก่อนทำให้เขาแอบคิดเข้าข้างตัวเองว่าหรือที่ทาคาระหมายถึงจะหมายถึงเขากันนะพอคิดได้แบบนั้นอามากิก็เขินจนตัวแทบแตกแต่จู่ๆเพื่อนสนิทของทาคาระก็ได้เรียกเขาเข้าไปหาแล้วบังคับให้อามากิเล่นเกมกินป๊อกกี้ด้วยกันกับเขาอามากิอึดอัดมากก็เลยรีบจบเกมด้วยการกัดป๊อกกี้แล้วรีบหันหน้าหนีทันทีโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าทาคาระที่บังเอิญมาเห็นเข้าก็หึงออกหน้าออกตามากและส่งสายตาพิฆาตใส่เพื่อนของเขาทันทีและนั่นก็ยิ่งทำให้ทาคาระหงุดหงิดทั้งวันพอหลังเลิกเรียนอามากิก็สังเกตเห็นว่าทาคาระหงุดหงิดมากเขาจึงจ้องทาคาระไม่ยอมหยุดและยังเย็นชาใส่เขาอีกต่างหากจนทำให้อามากิงอนขึ้นมาทาคาระที่รู้ตัวแบบนั้นก็เลยค่อยๆจับมืออามากิเอาไว้แต่อามากิก็ไม่ยอมพูดอะไรทาคาระก็เลยหันมาจับใบหน้าของเขาเอาไว้แต่อามากิก็หันหน้าหนีจนทำให้ทั้งคู่ต่างคนต่างงอนกันหลายวันผ่านไปทั้งคู่ก็ไม่ยอมพูดคุยกันเลยจนอามากิสังเกตเห็นว่าทาคาระยืนคุยกับผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่ห้องวิทยาศาสตร์ก็ทำให้อามากิแอบมองอย่างน้อยใจเขาจึงคิดขึ้นมาได้ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ควรที่จะงอนทาคาระเลยเขาจึงไปดักรอทาคาระเพื่อกลับบ้านด้วยกันแต่ทาคาระก็ไม่ยอมออกมาสักทีจนคาโตริเพื่อนสนิทของอามากิสังเกตเห็นว่าพวกเขาทั้งสองคนต้องทะเลาะกันแน่ๆเขาเลยไปหาทาคาระเพื่อบอกกับเขาว่าตอนนี้เขาไม่รู้หรอกนะว่าทาคาระกับอามากิทะเลาะกันเรื่องอะไรแต่รู้ไหมว่าอามากิแอบเห็นทาคาระยืนคุยกับพวกผู้หญิงที่ห้องวิทยาศาสตร์แถมเขาเองก็ยังรอทาคาระกลับบ้านด้วยกันจนดึกการที่พวกเขามัวแต่งอนกันแบบนี้มันไม่ทำให้อะไรดีขึ้นมาหรอกนะเพราะฉะนั้นถ้าอามากิมาคุยกับเขาเขาก็ไม่ควรหลบหน้าอามากิและฟังสิ่งที่อามากิพูดก็พอเมื่อทาคาระได้ยินแบบนั้นก็เริ่มคิดได้เขาจึงหาโอกาสเข้าหาอามากิแต่ก็ถูกเพื่อนสนิทของเขาตัดหน้าและหาจังหวะเข้าหาอามากิอยู่ตลอดเวลาทาคาระเห็นแบบนั้นก็เลยถีบเพื่อนของเขาด้วยความโมโหและรีบไล่ให้เพื่อนของเขาออกไปอามากิจึงหันมาขอบคุณแล้วชวนทาคาระให้กลับบ้านด้วยกันเย็นวันนั้นอามากิจึงเป็นฝ่ายถามทาคาระว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนคืออะไรพวกเขาเลิกกันแล้วงั้นหรอทาคาระตกใจมากก็เลยบอกกับอามากิไปว่าเขาไม่เคยมีความคิดนี้เลยนะแล้วทาคาระก็ได้รับรู้ว่าอามากิจะต้องคิดมากแน่ๆเขาก็เลยพุ่งไปกอดอามากิเอาไว้แล้วขอโทษอามากิเพราะเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะความหึงหวงของเขาเลยทำให้เขาทำตัวเย็นชาใส่อามากิอามากิได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากก็เลยถามทาคาระไปว่า แล้วทาคาระชอบเขาไหมทาคาระก็เลยบอกกับอามากิไปว่าชอบสิชอบมากด้วยจากนั้นทาคาระก็ขอคืนดีอามากิโดยการโน้มตัวลงไปจูบเขาแล้วทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีกันอามากิก็เลยบอกกับทาคาระว่าตั้งแต่ที่เขาได้เดทกับทาคาระก็ยิ่งทำให้เขารู้ว่าเขารักทาคาระมากขึ้นทุกวันเลยนะแล้วเขาก็กังวลเรื่องในอนาคตของพวกเขาทั้งสองคนด้วยทาคาระได้ยินแบบนั้นก็อึ้งไปสักพักก่อนที่จะอดใจไม่ไหวในความน่ารักของอามากิอามากิที่รู้ตัวทันก็เลยรีบเปลี่ยนเรื่องพูดทันทีแต่ทาคาระที่ทนต่อไปไม่ไหวแล้วเขาก็เลยจู่โจมอามากิแบบไม่ทันตั้งตัวอามากิจึงถามทาคาระว่าจะทำอะไรทาคาระก็เลยบอกกับเขาไปว่าเขาจะสอนให้อามากิรู้เองว่าเวลาที่อามากิทำตัวน่ารักใส่เขาเขาก็จะต้องโดนลงโทษแบบนี้แหละเมื่อพูดจบทาคาระค่อยๆโน้มตัวลงไปจะจูบอามากิแต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะได้ทำอะไรก็มีใครบางคนเข้ามาในห้องซึ่งเขาคนนั้นก็คือเพื่อนสนิทของทาคาระอามากิจึงกังวลใจมากและกลัวว่าเพื่อนของทาคาระจะนำเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นเขาจึงนัดทาคาระมาคุยด้วยกันที่บนดาดฟ้าทาคาระก็เลยบอกกับอามากิไปว่าเขาผิดเองที่ทำเกินเลยไปแต่อามากิที่กำลังเป็นห่วงว่าหากคนอื่นรู้เรื่องของพวกเขาจะทำให้ทาคาระไม่มีเพื่อนคบเมื่อทาคาระได้ยินแบบนั้นก็ซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากก่อนที่เขาจะดึงสติกลับมาแล้วบอกกับอามากิไปว่าเรื่องนี้เขาจะเป็นคนจัดการเองจากนั้นทาคาระก็ได้ไปปรึกษาคาโตริเพื่อนสนิทของอามากิกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นคาโตริก็เลยตำหนิทาคาระไปว่าเขาน่าจะอดทนเอาไว้ทำไมถึงใจร้อนทำเรื่องแบบนี้ไปได้ทาคาระก็เลยบอกกับเขาไปว่าไม่เป็นไรเพราะเพื่อนสนิทของเขายังไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยคาโตริก็เลยบอกกับทาคาระไปว่าใช่ซะที่ไหนเขาเห็นหมอนั่นตามอามากิตั้งแต่เช้าแล้วทาคาระได้ยินแบบนั้นก็รีบไปหาอามากิทันทีทางด้านอามากิที่ถูกเพื่อนของทาคาระจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวอามากิก็เลยโกหกเขาไปว่าเมื่อวานเขากับทาคาระแค่เล่นโยคะด้วยกันก็เท่านั้นแต่เพื่อนของทาคาระไม่ยอมเชื่อก็เลยทำข้อต่อรองกับอามากิว่าหากอามากิทำตามคำขอของเขาหนึ่งข้อเขาจะไม่นำเรื่องนี้ไปบอกใครโดยเด็ดขาดเมื่ออามากิไม่มีทางเลือกเขาก็เลยถามเพื่อนสนิทของทาคาระไปว่าแล้วคำขอของเขาคืออะไรล่ะเพื่อนของทาคาระก็เลยยื่นหน้าเข้าไปกระซิบข้างหูอามากิว่าเขาขอลองแต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบทาคาระก็ได้เดินเข้ามาเอาหนังสือฟาดไปที่หัวของเขาหนึ่งทีและบอกให้อามากิไปรอเขาอยู่ด้านล่างจากนั้นก็มาเคลียร์กับเพื่อนของเขาเพื่อนของเขาจึงบอกกับทาคาระว่าไม่คิดว่างานอดิเรกของทาคาระจะทำเรื่องพรรค์นี้เขาเองก็อย่าจริงจังมากเกินไปล่ะเพราะถ้าแฟนของเขารู้เข้าภาพลักษณ์ของเขาก็คงจะไม่ดีแน่ทาคาระจึงบอกกับเพื่อนของเขาไปว่าครั้งนี้เขาจริงจังต่างหากเพราะคนที่เขากำลังคบอยู่ตอนนี้ก็คืออามากิก่อนที่จะเดินออกไปอย่างเท่ๆทิ้งให้เพื่อนของเขาถึงกับตกใจและไม่เชื่อในคำพูดของเขาทาคาระจึงทำให้เขาเห็นว่าเขาจริงจังกับอามากิจริงๆแถมยังแสดงอาการหึงออกมาเวลาเห็นอามากิอยู่กับเพื่อนๆของเขาจนกระทั่งวันหนึ่งหลังจากที่ทาคาระเล่นฟุตบอลกับอามากิเสร็จแล้วอามากิก็เลยเปลี่ยนกลับมาใส่ชุดนักเรียนเหมือนเดิมแต่เขาติดกระดุมที่แขนเสื้อไม่ได้เขาก็เลยไปอ้อนให้ทาคาระช่วยติดกระดุมให้เขาหน่อยแต่ทาคาระไม่ได้โฟกัสที่แขนของเขาแต่กลับจ้องไปที่หน้าอกของอามากิแทนแล้วเดินเข้าไปติดกระดุมให้กับเขาด้วยความหวงเมื่ออามากิเห็นทาคาระลุกหนักแบบนี้ก็ถึงกับเสียอาการและรีบออกจากห้องไปทันทีทิ้งให้ทาคาระแอบยิ้มออกมาอยู่คนเดียว เมื่อเพื่อนสนิทของทาคาระเห็นว่าครั้งนี้เขาคงจะจริงจังกับอามากิจริงๆก็ทำให้เขาเริ่มน้อยใจขึ้นมาเพราะเขาคิดมาตลอดว่าเขาสนิทกับทาคาระมากและคิดว่าที่ผ่านมาทาคาระเป็นคนที่ไว้ใจเขาและเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังได้แต่เขาคิดผิดและยิ่งเขาเข้าถึงทาคาระมากขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่เท่ากับอามากิที่เข้าถึงทาคาระได้มากขนาดนั้นในระหว่างที่เขากำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้นอามากิก็ได้เดินเข้ามาเพื่อขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวจากนั้นก็ขอโทษเพื่อนของคาทาระที่ก่อนหน้านี้เขาโกหกไปว่าเขากับทาคาระไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วเขาก็ยิ่งเป็นห่วงว่าทาคาระกับเพื่อนของเขาจะทะเลาะกันเมื่อเพื่อนของทาคาระได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยบอกกับอามากิไปว่าพวกเราไม่ได้ทะเลาะกันแต่ตอนนี้พวกเราตัดขาดกันแล้วต่างหากอามากิได้ยินก็ถึงกับตกใจมากจากนั้นทาคาระก็ได้ชวนอามากิให้กลับบ้านด้วยกันโดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าถึงแม้เพื่อนของทาคาระจะบอกกับอามากิไปแบบนั้นแต่เขาเองก็ตัดขาดกับทาคาระไม่ได้อยู่ดีในระหว่างทางกลับบ้านอามากิก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายวิดีโอของทั้งคู่เอาไว้ทาคาระเห็นแบบนั้นก็อดไม่ได้ที่จะหลุดปากออกมาว่าน่ารักจังก่อนที่จะรีบดึงสีหน้าให้กลับมาเป็นเจ้าชายน้ำแข็งเหมือนเดิมซึ่งในระหว่างที่อามากิกำลังถ่ายวิดีโออยู่นั้นทาคาระก็จ้องอามากิแบบแทบจะกลืนไปทั้งตัวเลยให้ได้แล้วเขาก็อดใจไม่ไหวก็เลยโน้มตัวลงไปเพื่อหวังจะจูบอามากิอามากิตื่นเต้นมากพอเห็นทาคาระยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆอามากิก็เลยยื่นหน้าผากของเขาไปชนกับหน้าผากของทาคาระเข้าจนทำให้หน้าผากของทาคาระเป็นรอยสีแดงเมื่อทั้งคู่ไปถึงที่โรงเรียนคาโตริก็สังเกตเห็นเข้าก็เลยถามทาคาระว่าทำไมหน้าผากของเขาถึงเป็นสีแดงล่ะทาคาระก็เลยตอบไปว่าเขาไม่ทันระวังก็เลยเดินไปชนกับกำแพงน่ะคาโตริได้ยินแบบนั้นก็ดูออกทันทีเลยว่าทาคาระไม่ได้เดินชนกับกำแพงแน่ๆก็เลยถามอีกครั้งว่าหรือที่หน้าผากของนายแดงมันเป็นเพราะว่าความกระวนกระวายแบบที่วัยรุ่นผู้ชายเขามีกันหรือเปล่านะเมื่อทาคาระถูกจับได้ก็ถึงกับตาโตก่อนที่จะรีบเปลี่ยนเรื่องคุยทันทีแล้วถามคาโตริกลับไปว่าใกล้จะเรียนจบแล้วเขาวางแผนอนาคตไว้ยังไงบ้างล่ะเมื่ออามากิได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับสตันไปทันทีและเริ่มคิดว่าหากเขาหยุดเวลาที่อยู่กับทาคาระไว้แค่นี้ได้ก็คงจะดีเพราะในอนาคตถ้าพวกเขาแยกย้ายกันไปเรียนเขาก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะยังคงเป็นแบบนี้ไหมเย็นวันนั้นครูประจำชั้นก็ได้ขอร้องให้อามากิช่วยยกข้อสอบไปไว้ที่ห้องเรียนในแต่ละห้องให้หน่อยพอทาคาระเห็นอามากิกำลังยกของหนักๆเข้าเขาก็เลยโกหกเพื่อนของเขาไปว่าวันนี้เขาไม่มีเงินเลยคงจะไปเที่ยวกับพวกเพื่อนๆไม่ได้แล้วแล้วรีบกลับไปช่วยอามากิยกของทันทีเมื่อไปถึงที่นั่นอามากิที่กำลังหมดแรงก็ได้ล้มตัวนอนลงบนกองข้อสอบทาคาระจึงยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆแล้วเป่าลมเข้าไปที่หูของเขาทำให้อามากิตกใจมากจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันยกข้อสอบมาไว้ที่ห้องด้วยกันอามากิก็เลยบอกกับทาคาระว่าเขาขอโทษที่ต้องรบกวนนะแต่ทาคาระมาหาเขาแบบนี้เพื่อนของเขาจะไม่ว่าเอาหรอทาคาระก็เลยบอกไปว่าไม่เป็นไรหรอกและนี่ก็ไม่ได้เป็นการรบกวนเขาหรอกนะถ้าคนที่เขารักขอให้ช่วยนะอามากิได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากเพราะไม่เคยเห็นทาคาระพูดแบบนี้กับเขาแถมทาคาระเองก็พูดออกมาแบบไม่เขินอีกด้วยทาคาระก็เลยบอกกับอามากิไปว่าเขาคิดแบบไหนก็พูดออกมาแบบนั้นนั่นแหละพอดีคนแถวนี้ชอบคิดไปเองเก่งซะด้วยอามากิได้ยินแบบนั้นก็เขินที่ทาคาระแซวเขา แล้วทั้งคู่ก็ช่วยกันยกข้อสอบมาไว้ที่ห้องเรียนด้วยกันจนเสร็จจากนั้นก็พากันกลับบ้าน อามากิที่เหนื่อยมากก็เลยอ้อนขอขี่หลังทาคาระทาคาระได้ยินแบบนั้นก็ย่อตัวลงแล้วให้อามากิขี่หลังเขากลับบ้านอย่างมีความสุขแต่พอวันต่อมาในขณะที่ทาคาระกำลังเล่นเกมกับพวกเพื่อนๆอยู่นั้นอามากิก็ได้เข้ามาหาเขาทำให้ทาคาระเสียสมาธิก็เลยหยุดเล่นเกมแล้วเดินไปกับอามากิทำให้เพื่อนๆในกลุ่มของทาคาระถึงกับเซ็งที่หลังๆมาทาคาระมีแฟนแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้กับพวกเขาพออามากิได้ยินเข้าก็เลยเป็นห่วงทาคาระแล้วบอกให้เขารีบกลับไปหาพวกเพื่อนๆแต่ทาคาระก็บอกกับอามากิว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องคิดมากเมื่อเพื่อนสนิทของทาคาระได้ยินแบบนั้นก็เลยหาโอกาสมาคุยกับอามากิเพื่อบอกกับเขาว่าไม่ต้องคิดมากหรอกนะพวกเพื่อนๆก็แค่บ่นแค่นั้นเองแต่ไม่มีใครเกลียดทาคาระแบบจริงจังหรอกนะอามากิได้ยินแบบนั้นก็โล่งใจมากจึงขอบคุณเพื่อนสนิทของทาคาระจนทำให้เพื่อนของทาคาระยิ้มออกมาแล้วบอกกับอามากิต่อว่าเลิกเป็นห่วงหมอนั่นได้แล้วเพราะต่อให้เกิดเรื่องไม่สบอารมณ์เข้ากับคนที่เขาชอบเขาก็ไม่ใส่ใจคำพูดของพวกเพื่อนๆและเก็บมันไปใส่ใจหรอกนะอามากิได้ยินแบบนั้นก็เริ่มคิดมากเลยบอกกับเพื่อนของทาคาระไปว่าเขาเข้าใจผิดแล้วเพราะมีแต่เขาเองที่ชอบทาคาระเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นเมื่อเพื่อนของทาคาระได้ยินก็ถึงกับงงในคำพูดของอามากิและพอถึงคาบเรียนพละพวกเพื่อนๆต่างก็พากันแซวทาคาระว่าเดี๋ยวนี้พอทาคาระมีแฟนแล้วก็ไม่สนใจเพื่อนฝูงเลยนะพวกเขาเนี่ยเหม็นความรักจากทาคาระเสียจริงแต่ทางด้านอามากิที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับเครียดขึ้นมาเลยขอคุยกับทาคาระเป็นการส่วนตัวเพื่อจบปัญหาเรื่องนี้ทาคาระจึงบอกกับอามากิว่าพวกนั้นก็แค่แซวกันเล่นๆเองแต่พอเห็นอามากิเงียบไปเขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่าอามากิจะต้องคิดมากอยู่แน่ๆทาคาระก็เลยรีบเข้าไปดูอย่างเป็นห่วงอามากิที่เครียดหนักมากก็เลยร้องไห้ออกมาและบอกกับทาคาระว่าหากพวกเรายังเป็นแบบนี้ต่อไปทาคาระก็จะไม่มีใครคบนะและเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดของเขาเองแล้วอามากิก็เดินหนีไปซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้รอดพ้นสายตาของคาโตริเขาจึงบอกกับอามากิว่าคนที่ต่อให้เราพูดเอาแต่ใจแล้วเขายังอยู่ข้างเรานั้นจะมีสักกี่คนบนโลกนี้กันนะแต่บางทีความเอาแต่ใจของเราอาจจะทำให้อีกฝ่ายรำคาญใจหรือเปล่าแล้วเรื่องนี้เราเองก็ไม่มีวันรู้เลยไม่ใช่หรออามากิได้ยินแบบนั้นก็เริ่มคิดได้ว่าเป็นเพราะเขาเองที่เอาแต่คิดว่าอยากจะอยู่กับทาคาระตลอดไปก็เลยทำให้เกิดความเห็นแก่ตัวแล้วทำให้ทาคาระมีเวลาอยู่กับเพื่อนน้อยลงซึ่งทางด้านทาคาระที่กำลังใจลอยเพราะเอาแต่คิดเรื่องของอามากิก็ถูกเพื่อนของเขาทักขึ้นมาแล้วชวนไปทำอะไรสนุกๆด้วยกันแต่ทาคาระก็ไม่ได้สนใจเพื่อนของเขาเพื่อนของเขาก็เลยถามอีกครั้งว่าแต่เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับอามากินะนายจะไม่สนใจจริงๆหรอ ทาคาระได้ยินแบบนั้นก็รีบหันกลับมาทันทีจนเพื่อนของเขาแซวว่าพอพูดถึงอามากิทีไรสีหน้าของนายก็เปลี่ยนไปทุกทีเลยนะงั้นเดี๋ยวฉันจะบอกให้คนทั้งโรงเรียนรู้เรื่องของนายเลยดีไหมทาคาระได้ยินก็เลยห้ามเพื่อนของเขาเอาไว้เพราะกลัวคนอื่นจะมาแย่งจีบอามากิเพื่อนของเขาเห็นแบบนั้นก็ถึงกับหมั่นไส้ขึ้นมาเลยถามทาคาระต่อว่าพวกเขาทั้งสองคนเคยนอนด้วยกันหรือยังทาคาระได้ยินก็ถึงกับตกใจในคำถามของเขาแล้วบอกกับเพื่อนของเขาไปว่าอามากิไม่ใช่คนแบบนั้นแล้วเพื่อนของเขาก็ไม่ต้องไปถามอามากิตรงๆแบบนั้นหรอกนะไม่งั้นเขาไม่ปล่อยเพื่อนของเขาเอาไว้แน่ ซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้น คาโตริก็บังเอิญมาได้ยินพอดี ทั้ง3คนก็เลยมาปรึกษากัน จนในที่สุดทาคาระก็ตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้ความสัมพันธ์ของเขาจบลงแบบนี้ เขาจึงหันไปบอกคาโตริว่าไม่ต้องห่วง จากนี้ไปเขาจะทนุถนอมอามากิให้ดีที่สุด เมื่อเพื่อนของเขาได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหัวเราะออกมา เพราะไม่เคยเห็นทาคาระในมุมนี้มาก่อน แถมเขาเองก็ยังไปสัญญากับคาโตริซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของอามากิอีกด้วย ทาคาระได้ยินแบบนั้นก็อายจนต้องเอามือมาปิดหน้าของเขาเอาไว้ แล้วเพื่อนของเขากับคาโตริก็ได้ให้กำลังใจกับทาคาระเพื่อที่จะคืนดีกับอามากิให้ได้ แต่พอเย็นวันนั้นอามากิก็ได้เรียกเพื่อนของทาคาระไปคุยเป็นการส่วนตัว เมื่อคาโตริบังเอิญมาเห็นเข้า เขาก็เลยรีบนำเรื่องนี้ไปบอกกับทาคาระทันที เมื่อไปถึงที่นั่น ทาคาระก็ได้ยินอามากิกำลังปรึกษาเรื่องความรักกับเพื่อนของเขาทำให้ทาคาระโกรธมาก ก็เลยรีบเข้าไปบอกกับอามากิว่าเขาไม่มีวันเลิกกับอามากิโดยเด็ดขาด เมื่อเพื่อนของเขาเห็นแบบนั้นก็เลยหลีกทางให้ทั้งคู่ได้พูดคุยกัน โดยที่ทาคาระไม่รู้เลยว่า จริงๆ แล้วอามากิเพียงแค่จะมาขอร้องให้เพื่อนของทาคาระอย่าเลิกคบกับเขาก็แค่นั้นเอง แต่ทาคาระไม่เชื่อก็เลยถามอามากิอีกครั้งว่าเขากังวลเรื่องนี้มากจนคิดจะจบความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนเลยงั้นหรอ อามากิก็เลยบอกกับทาคาระว่าใช่ แต่เขาก็ยังทำไม่ได้ เพราะเขาคิดว่าอย่างน้อยได้อยู่กับทาคาระจนถึงเรียนจบก็ยังดี ทาคาระได้ยินแบบนั้นก็เลยถามกลับไปว่าทำไมต้องถึงแค่เรียนจบด้วยทำไมพวกเราไม่คบกันตลอดไปเลยล่ะ อามากิได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับยิ้มออกมา เพราะคำพูดของทาคาระเหมือนได้ปลดปล่อยทุกอย่างในใจของเขาออกมาหมดแล้ว และเขาก็ไม่คิดว่าคำพูดนี้จะหลุดจากปากของทาคาระได้ จึงถามทาคาระอีกครั้งว่างั้นเขาพูดคำว่าพวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปได้ใช่ไหม ทาคาระจึงยิ้มออกมาแล้วบอกกับอามากิว่าพูดออกมาสิยิ่งดี เขาชอบจะตาย นี่เขาเองก็แอบคิดว่าพวกเขาจะต้องเลิกกันซะอีก ทำเอาเขาใจหายเลยนะ อามากิที่เห็นท่าทีของทาคาระที่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนก็ถึงกับอึ้งไปสักพัก ไม่ใช่แค่อามากิที่ถึงกับตกใจในพฤติกรรมของเขานะคะ เพราะเพื่อนของทาคาระที่แอบฟังอยู่ด้านนอกก็ถึงกับงงเลยล่ะค่ะว่านี่ใช่เพื่อนของเขาจริงๆหรือเปล่า อามากิดีใจมากก็เลยบอกกับทาคาระอีกครั้งว่าเขาอยากอยู่กับทาคาระตลอดไปนะ ทาคาระได้ยินก็ดีใจมากจึงดึงอามากิเข้ามากอด แล้วทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีกัน แล้วทั้งสองคนก็กลับบ้านด้วยกัน อามากิก็เลยหยิบโทรศัพท์ของเขามาอัดวิดีโอเอาไว้ ทาคาระจึงใช้โอกาสนี้โน้มตัวลงไปจูบอามากิ แต่อามากิก็ได้เอาหน้าผากของเขาไปชนกับทาคาระอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ทาคาระไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือไป เขาจึงโน้มตัวลงไปจูบอามากิ แล้วทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข และนี่ก็คือเรื่องราวความน่ารักของทาคาระคุงกับอามากิคุงค่ะ ต้องบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ แอดแนะนำให้ทุกคนไปดูค่ะ เพราะไม่มีดราม่าเลยแม้แต่ EP เดียว ใครที่ชอบสาย feel good ดราม่าน้อยและจบดีนะคะ รับรองว่าเรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ส่วนซับไทยเรื่องนี้นะคะ ทุกคนสามารถหาดูได้ที่แอปกากาอู้ลาลากันอีกเช่นเคยนะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ